ฝึกทำโจทย์ไปเยอะ แต่งงกับคำถามก็จบค่ะ passage ของข้อสอบเข้าเตรียมอุดมเนี่ยไม่ได้ยาวจนเกินไปนะคะ ความยาวอยู่แค่ สามร้อยถึงหกร้อย คำ เพียงแต่ว่าคำถามเนี่ยมันมีหลายประเภทมาก ก็เลยจะต้องรู้ว่า trick ของคำถามแต่ละประเภทอะคืออะไร หนึ่ง คือ main idea คือการถามหาใจความหลักของทั้งบทความ trick คือให้อ่าน paragraph แรกและ paragraph สุดท้าย ให้สังเกตคำหรือประโยคที่มีใจความเหมือนกัน ถ้ายังไม่ชัวร์อีกนะคะ ให้อ่านบรรทัดแรกของย่อหน้าอื่นด้วย ซึ่ง main idea เนี่ยมันไม่ใช่เนื้อหาของย่อหน้าเดียว แต่มันเป็น overall ดังนั้นนะคะ ถ้ามี choice ที่เนื้อหามันเฉพาะเจาะจงเกินไป ต้องตัด choice นั้นทิ้งทันที สอง inference ก็คือเขาจะถามว่า what can be inferred หรือ what does the author imply คำถามประเภทนี้นะคะ จะต้องมีการตีความต่อ ว่าบทความหรือผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการจะบอกอะไรกับเรา แต่เขาจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าหนูเจอ choice ที่เนื้อหาเหมือนกันในบทความ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม หนูตัดทิ้งเลยค่ะ สาม purpose คือจุดประสงค์ของผู้เขียนว่าเขาต้องการให้มันเกิดอะไรขึ้น อ่านจบแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ ให้ตอบอันนั้นเลย เช่น to instruct เพื่อสอน to tell เพื่อบอกเล่าเฉยๆ to report เพื่อรายงาน to entertain เพื่อเล่าให้เราอ่ะเกิดความรู้สึกสนุก ไม่อยากพลาด trick ต้องมาลุย คอร์สลุยโจทย์เข้าเตรียม เก็งข้อสอบเก่าจากศิษย์เก่าเตรียมอุดม ครูพลอยเองค่ะ